กลางวานันกลางคืนสวัสดีวันนี้พบกันสุขใจพันชั้นได้พบเธอโอลัลาล,ลาล,ลาลาลาโอ สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้กลับมาพบกับคุณครูหมวยเช่นเคยนะคะในสัปดาห์นี้เราเรียนรู้หน่วยกลางวันกลางคืนสำหรับวันนี้คุณครูหมวยจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องกิจวัตรช่วงเวลากลางวันกันนะคะก่อนที่เราจะไปเรียนกันคุณครูมีนิทานสนุกๆมาให้เด็กๆได้รับชมกันด้วยนะคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปรับชมนิทานพร้อมกันได้เลยค่ะเช้าวันหนึง่งอากาศแจม่มใสแสงแดดอ่อนๆส่องเข้ามาในห้องนอนพี่ปอตื่นขึ้นมาก่อนขณะที่น้องป่านยังหลับอยู่พี่ปอจึงหันมาปลุกน้องสาวตื่นได้แล้วน้องป่าน น้องป่านลืมตาขึ้นมาอย่างงัวเงียก่อนที่จะถามว่าเช้าแล้วหรือคะพี่ปอเมื่อสองพี่น้องแปรงฟันล้างหน้าและอาบน้ำเสร็จแล้วพี่ชายก็หันมาชวนน้องสาวว่าวันนี้เรามาลองแต่งตัวกันเองดีไหมดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ต้องดีใจแน่ๆที่เราแต่งตัวเองได้ น้องป่านเห็นด้วยแต่ทั้งปอและป่านไม่เคยแต่งตัวกันเองมาก่อนเรื่องจึงไม่ง่ายอย่างที่คิดแล้วเราจะใส่ชุดไหนกันดีล่ะคะพี่ปอน้องป่านสงสัยเราต้องรู้จักหัดเลือกเสื้อผ้าเองพี่ปอบอกวันนี้อากาศดีเราเลือกเสื้อผ้าที่ใส่สบายๆแล้วกัน พี่ปอเสนอดีค่ะพอน้องปานอยากใส่กระโปรงอยู่พอดีน้องปานเห็นด้วยเอแล้วเราจะเริ่มใส่อะไรก่อนดีชุดชั้นในหรือถุงเท้านะพี่ปอเอ่ยยังไม่แน่ใจก่อนลงมือแต่งตัวด้วยการหยิบถุงเท้ามาสวมเป็นลํำดับแรกทำให้น้องปานหัวเราะขำเราต้องใส่กางเกงในก่อนไม่ใช่หรอคะ น้องป่านพูดแน่จริงด้วยสิมาพี่จะช่วยใส่ให้พี่ปอเอื้อเฟื้อจากนั้นพี่ว่าเราต้องใส่เสื้ออ่อเวลาสวมเสื้อก็ต้องระวังอย่าใส่ผิดด้านเอาด้านหน้ามาเป็นด้านหลังนะพี่ปอสอนพลางหยิบเสื้อมาสวมน้องป่านจึงหยิบเสื้อมาสวมเองบ้าง เอพี่ว่าดูแปลกๆนะน้องปานใส่เสื้อกับด้านหรือเปล่านี่ไงเอาด้านในมาเป็นด้านนอกนี่จ้าพี่ปอเอ่ยทักจริงๆด้วยค่ะน้องปานใส่เสื้อกับด้านมีตะเข็บรอยเย็บอยู่ด้านนอกด้วย <c oughs> น้องปานขำตัวเอง <c oughs> จากนั้นพี่ปอก็หยิบกางเกงขึ้นมาสวม แต่ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเด็กๆที่จะใส่กางเกงด้วยตัวเองพี่ปอคะพี่ปอกำลังเอาขาทั้งสองข้างใส่ลงไปในขากางเกงข้างเดียวกันนะคะน้องป่านทักพร้อมกับหัวเราะด้วยความขบขันในท่าทางของพี่ชายในที่สุดพี่ปอก็ใส่กางเกงได้อย่างถูกต้องเรียบร้อย ส่วนน้องป่านก็นุ่งกระโปรงได้สำเร็จเช่นกันการแต่งตัวไม่ใช่เรื่องยากเลยถ้าเรารู้จักฝึกขัดนะคะพี่ปอน้องป่านออกวาลเมห็นใช่จ้าดูสิเราสองคนแต่งตัวกันเองก็ได้พี่ปอเอ่ยอย่างภูมิใจทางหันมามองตัวเองและน้องสาว น้องป่านว่ามีอะไรแปลกๆนะคะน้องป่านมองดูที่พี่ชายก่อนเอ่ยทักพี่ปอหันมามองดูบ้างแล้วต่างก็หัวเราะออกมาพร้อมกันเพราะทั้งสองคนใส่เสื้อสลับกันนั่นเองนั่นน้องป่านใส่เสื้อของพี่ปอนี่จ้ะฮ่าๆๆพี่ปอหัวเราะขำ พี่ปอก็ใส่เสื้อของน้องป่านเหมือนกันนะคะน้องป่านก็อดขำพี่ชายไม่ได้เช่นกันปอและป่านจึงต้องถอดเสื้อออกมาเปลี่ยนกันใหม่อีกครั้งคราวนี้ทั้งคู่แต่งตัวได้เร็วขึ้นและสวมเสื้อผ้าของตัวเองได้อย่างถูกต้องก่อนที่ทั้งคู่จะหยิบถุงเท้าขึ้นมาสวมจากนั้น สองพี่น้องจึงหันไปหยิบรองเท้ามาสวมแต่ทั้งสองก็ต้องพบกับปัญหาเพราะพวกเขาไม่เคยผูกเชือกรองเท้ามาก่อนเลยการผูกเชือกรองเท้าเป็นอะไรที่ยากมากสำหรับเด็กๆอย่างเรานะคะพี่ปอน้องปานบนขณะพยายามร้อยเชือกผูกรองเท้า จังหวะนั้นเองคุณแม่เดินเข้ามาเห็นพอดีจึงตรงเข้ามาสอนลูกๆทั้งสองผูกเชือกลองเท้าจนเสร็จเรียบร้อยนี่ลูกๆแต่งตัวกันเองเหรอจ๊ะเก่งจังเลยคุณแม่กล่าวชมทำให้พี่ปอกับน้องป่านภูมิใจพวกเราขออนุญาตออกไปเล่นข้างนอกบ้านนะคะคุณแม่น้องป่านเอ่ยขอ ได้สิจ้าคนเก่งของแม่แล้วอย่าลืมใส่หมวกกันแดดกันด้วยนะคุณแม่กล่าวเตือนทั้งสองพี่น้องจึงไปหยิบหมวกของตนมาสวมก่อนที่จะวิ่งออกไปเล่นนอกบ้านกันอย่างมีความสุขเด็กๆได้รับชมนิทานกันไปแล้วนะคะเป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆสนุกกันไหมคะพร่านี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับ เรื่องกิจวัตรช่วงเวลากลางวันกันนะคะเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมกันได้เลยค่ะไปเลยค่ะนวัเร กิจวัตรช่วงเวลากลางวันตื่นนอนล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำแต่งตัวรับประทานอาหารไปโรงเรียนเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับกิจวัตรช่วงเวลากลางวันกันไปแล้วนะคะ วันนี้คุณคู่คคหมวยยังมีเกมสนุกุกมาให้เด็กๆได้เล่นกันด้วยนะคะเด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ยถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเล่นเกมพร้อมกันได้เลยค่ะถ้าน้องๆพร้อมแล้วไปลุยกันเลยข้อที่หนึ่งนี่คืออะไรเอ่ย เฉลยนะครับนี่ก็คือผ้าหม่มข้อที่2นี่คืออะไรเอ่ยเฉลยนะครับนี่ก็คือกระเป๋า ข้อที่สามและนี่ก็คือกุญแจข้อที่สี และนี่ก็คือสิ่งที่ใช้นั่งนะครับเราเรียกว่าเก e ้าอี้ข้อที่5และสิ่งที่ใช้เขียนหนังสือนะครับดินสอ ข้อที่6คําตอบก็คือไฟฉายข้อที่7 เฉลยก็คือ,อยางลบข้อที่8คํคำตอบก็คือหนังสือข้อที่9 เฉลยก็คือของเล่นนั่นเองข้อสุดท้ายนะครับข้อที่10คคำตอบก็คือการอาบน้ำนั่นเองนะครับ เด็กๆได้เล่นเกมกันไปแล้วเด็กๆสามารถตอบคุณรูได้ทุกข้อกันเลยใช่ไหมคะมเก่งมากๆเลยคะ่ะคราวนี้ครูคจะพาเด็กๆมาทบทวนความรู้เกี่ยวกับกิจวัตรช่วงเวลากลางวันกันนะคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเรามาทบทวนพร้อมกันได้เลยคะ่คะกิจวัตรช่วงเวลากลางวันตื่นนอนล้างหน้า แปรงฟันอาบน้ําแต่งตัวรับประทานอาหารไปโรงเรียนท้ายคลิปนี้คุณครูฝากให้เด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วยนะคะเด็กๆอย่าลืมล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ